ใน ในคลิปนี้ขอนำปรัชญาเล่าเล่าจื้อ ที่สะท้อนถึงสังคมมานำเสนอ เรื่องเหลวไหลนำภัยมามวลชนยินดีปรีดา เรื่องที่ดีมีประโยชน์พากันหลบลี้หนีหาย สะท้อนถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ก็จะเป็นส่วนมากก็จะคล้อยตามกระแส เรื่องราวต่างๆที่สร้างกระแสกันขึ้นมา หรือปั่นกันขึ้นมาใครคล้อยตามหลงกระแสก็จะตกเป็นเหยื่อของ เรื่องราวหรือข่าวสารนั้นๆ นักลงทุนมืออาชีพ เทรดเดอร์กลุ่มนี้ส่วนมากเขาก็จะ ไม่เผยแพร่ความรู้ของเขาแต่อย่างใด ยิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี เขาเรียกว่าความลับของเซียนหุ้นหรือความลับของสวรรค์ ถ้ารู้กันทั่วก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะใช้ ประโยชน์ จาก ความรู้หรือจากความลับต่างๆของกลุ่มพวกเขาไม่ได้ คนเราเมื่อรู้ทันกันแล้วก็ไม่สามารถเอาเปรียบกันได้ นักลงทุนมือสมัครเล่นจึงถูกหลอกให้ไปติดหุ้นในราคาสูงหรือเรียกกันว่าติดดอย นักลงทุนมือสมัครเล่นการตัดสินใจก็จะช้ากว่าจะตัดสินใจได้ ส่วนมากก็จะเอาผลลัพธ์มาเป็นคำตอบคือเมื่อหุ้นขึ้นไปราคาสูงสูงแล้ว ก็จะเข้าไปซื้อ พอซื้อเสร็จหุ้นก็จะกลายเป็นขาลงทันทีแล้วก็ไม่กล้าขายตัดขาดทุนออกไป ก็จะติดราคาสูงในที่สุดเรียกกันว่าติดดอย ตราบใดที่ยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมในการเทรดก็จะติดดอยอยู่อย่างนั้น แล้วก็จะมีมีพฤติกรรมที่ติดดอยซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าหุ้นลงลงยาวหรือลงลึกมากก็ยากที่หุ้นจะกลับมาที่ราคาสูงหรือราคาดอยที่จะกลับมาที่ราคาเดิม ก็จะถือหุ้นอยู่อย่างนั้นล่ะ หุ้นบางบริษัทถึงกับถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ก็มี แล้วก็จะได้ใบหุ้นมาแทน ศัพท์ฮิตหรือคำพูดที่นักลงทุนกลุ่มนี้ชอบใช้พูดอยู่เสมอก็คือรู้งี้ ขายหมู ซื้อทีไรลงทุกที ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ขอทบทวนปรัชญาแนวคิดของเล่าจื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องเหลวไหลนำภัยมามวลชนยินดีปรีดา เรื่องที่ดีมีประโยชน์พากันหลบลี้หนีหาย ฝากไว้เป็นแนวคิดนะครับ ก็ส่งท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักนะครับ สวยน่ารักมาก สวยน่ารักมาก